น้องเขาบอกว่าเขาฝัน ฝันโดยที่ไม่รู้ว่าหลวงปู่หมุนเนี่ยคือใครด้วยแต่เขาได้ยินเสียงในหูเขาก็เลยไปหาเปิด search ตาม YouTube ได้ยินเสียงปุ๊บรู้เลยว่าโอ้เสียงเนี่ย ที่มาเข้าฝันเขา
คุณผู้ชมครับ ที่นี่วัดป่าหนองหล่มจังหวัดสระแก้วครับ ถือเป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่ใช้ในการบำเพ็ญกุศลและปฏิบัติธรรม รวมทั้งประกอบพิธีกรรมทางพระพุทธศาสนา โดยได้รับความเมตตาจากหลวงปู่หมุนครับ พระเกจิอาจารย์ชื่อดัง ที่ได้รับการขนานนามว่าเป็นอริยสงฆ์ห้าแผ่นดิน
ตอนที่ท่านมาอยู่วัดป่าหนองหล่มเนี่ยนะครับแล้วก็สร้างวัตถุมงคลไม่ว่าจะเป็นรุ่นเหรียญเลขหนึ่ง รุ่น เสาห้ามหาเศรษฐีรุ่นรวยทันใจอะไรก็แล้วแต่เนี่ย ช่วงนั้นหลวงปู่ท่านยังไม่มีชื่อเสียงใน ในเขาเรียกอะไรในในสังคมทั่วไป ทำไม วัตถุมงคล หรือของที่ท่านสร้าง มันถึงมีอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ อิทธิฤทธิปาฏิหาริย์น่ะจริงๆแล้วมันเริ่มตั้งแต่สมัยหลวงปู่มาใหม่ๆด้วยซ้ำในยุคแรกเลยอ่ะ หลวงปู่หมุนท่านจะไม่นิยมให้ใครถ่ายรูปท่านคือใครถ่ายโดยไม่ขออนุญาต ส่วนมาก กล้องมันจะกดชัตเตอร์ไม่ลงเพราะว่าหลวงปู่พูดเองบอกว่าที่เวลาท่านเสกวัตถุมงคลเนี่ยท่านจะปล่อยเหมือนกับแบบ พลังหรือกระแสเนี่ยมันเป็นแสงเหมือนกันของท่านนะ แล้วก็แฟลชมันเป็นแสงเหมือนกันเวลาถ่ายรูปยุคก่อนนะมันจะใช้แฟลชปุ๊บปุ๊บ ท่านบอกว่ามันทำให้แสงชนกันทำให้ท่านนะเหมือนกับส่งพลังเข้าวัตถุมงคลอะไรมัน มันไม่ได้อะก็เลยต้องหยุดพวกกล้องพวกนี้ก่อน เสร็จแล้วทีนี้มีโยมคนหนึ่งก็ ออกรถป้ายแดงมา ผมจำได้ว่าเป็นรถซูลูน่าโตโยต้าซูลูน่านะ พอหลวงปู่ท่านขึ้นรถปุ๊บเนี่ย ท่านก็ กล่าวมาลอยๆอ่ะ ว่าเอ้ยเดี๋ยว ท่านจะบังคับให้เลขมันออกตามรถคันนี้ก็มีทั้งคนเชื่อและคนไม่เชื่อทั่วไปฟังก็ผ่านๆไป เสร็จแล้วปีนั้นก็ เลขท้ายสองตัวมันออก ตามทะเบียนรถคันนั้นจริงๆ
เพราะเชื่อว่าวัตถุมงคลของหลวงปู่หมุน มีพุทธคุณแก่กล้า จึงทำให้บรรดาลูกศิษย์และประชาชนทั่วไป ต่างก็อยากได้เอามาบูชาเพื่อความเป็นสิริมงคล
การจะมีวัตถุมงคลติดตัวนะ วัตถุมงคลดีบริสุทธิ์ จิตใจตัวเราอย่างน้อยก็ต้องบริสุทธิ์ ศีลห้าก็ต้องมีให้ครบ ไม่ใช่ห้อยวัตถุมงคลหลวงปู่หมุนไปไปทำเลวทำความไม่ดีผิดกฎหมาย ท่านก็คงจะไม่ช่วยหรอก คือใจเราบริสุทธิ์ใจเราดีใจเราถึง นึกถึงหลวงปู่อธิษฐานถึงท่าน หลายๆคนเลยเห็นปาฏิหาริย์โดยที่แบบอยากลองนะ มีครั้งหนึ่งอ่ะ เป็น เป็นโยมผู้หญิง เป็นน้องผู้หญิงจากทางอยุธยา เขาอยากได้วัตถุมงคลหลวงปู่หมุน แต่เขาไม่มีไม่มีเงินจะมาเช่าบูชา ก็โทรมาปรึกษา ผมก็แนะนำเขาไปบอกว่าน้องก็ลองไปหารูปตามหนังสือพระ ที่เป็นรูปหลวงปู่หมุนน่ะ ตัดแล้วก็ไปบูชาเลย น้องเขาก็ทำตามนะครับ หลังจากนั้นมาไม่นานเขาสามารถมีเงินมาเช่าวัตถุมงคลที่ทันหลวงปู่หมุนเสกได้ เราก็ถามว่า เพราะอะไรน้องเขาบอกว่าเขาก็ได้รูปมาแล้วก็อธิษฐานหลวงปู่เลยเนี่ยหลวงปู่ หนูอยากได้วัตถุมงคลชิ้นเนี้ยราคาเท่านี้ ถูกหวยได้ราคาเท่าที่ขอเลย ไม่ขาดไม่เกิน
และนี่เป็นอีกหนึ่งจุดไฮไลท์ของวัดป่าหนองหล่มครับ ด้านหลังของผมนี้เป็นกุฏิที่หลวงปู่หมุนเคยอาศัยอยู่ อยู่บนหลังเต่าครับ และเชื่อกันว่าถ้าใครได้เดินลอดท้องเต่าไปนั้น และอธิษฐานก็จะสุขสมหวังกันทุกคนครับ
ถ้าใครที่มาเที่ยววัดป่าหนองหล่มก็จะเห็นว่า มีสร้างเต่าตัวใหญ่เลยแล้วก็เอากุฏิตั้งไว้บนหลังเต่าอันนี้มีที่มาที่ไปจาก จากลูกศิษย์ลูกหาหลายๆคนนี่แหละคือไปเข้าฝันว่ามีเต่า ไปชวนให้มาทำบุญที่วัดป่านี้ทีนี้จากคนหนึ่งสองคนสามคน ขยายไปเรื่อย เป็นเหมือนมวลมหาประชาชนที่ ล่ำลือว่าเต่าชวนมาทำบุญที่วัดป่า ตัวพระอาจารย์ขวัญเมือง ท่านเจ้าอาวาส ท่านก็ มีความผูกพันกับเต่าโดยส่วนตัวท่านอยู่แล้ว ท่านก็เลยสร้างเป็นเต่า ขึ้นมา แล้วก็เอากุฏิเนี่ยมาตั้ง หลังจากนั้นมาก็จะมีเต่าตัวเล็กเต่าตัวใหญ่ ตามมาไม่ไม่ขาดสาย <laughs> ก็เลยกลายเป็นสัญลักษณ์หนึ่งของวัดป่าเหมือนกัน
ส่วนเรื่องราวปาฏิหาริย์ต่างๆที่ยากจะพิสูจน์ว่าจริงหรือไม่ก็ได้เกิดขึ้นอยู่บ่อยครั้ง จนมีการพูดถึงกันอย่างกว้างขวาง
เรื่องนี้มันเป็นปัจเจกบุคคลนะครับ เพราะว่าบางคนเขาก็ บางคนอาจจะได้ยินเสียง หรือบางคนเนี่ย ที่ไม่ ไม่เคยเห็นหลวงปู่หมุนเลย ก็มีความรู้สึกได้ว่าเฮ้ยเหมือนหลวงปู่ท่านมามามาให้ ให้พรให้สมบัติ มีผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ยโทรมาหาผมเออไม่ใช่ไม่ใช่ผู้หญิงเป็นแฟนเป็นผู้ชาย โทรมาหาถามว่าพี่ไตรภพครับผมอยากได้ วัตถุมงคลของหลวงปู่หมุน ที่เป็นลักษณะ ตะกรุด ตัวผู้หญิงคนนี้ไม่ไม่ไม่เคยเห็นหลวงปู่หมุนเลยแล้วไม่รู้จักหลวงปู่หมุนด้วย ก็มานัดเจอกัน พี่ก็เอาตะกรุดไปให้เขาดู เสร็จแล้ว พอผู้หญิงคนนี้จับตะกรุดปุ๊บ ร้องไห้เลย ใจจริงทีแรกแฟนเขาอะ จะไม่ได้มาเช่าวัดตะกรุดตัวนี้หรอก คือแค่อยากจะมาขอชมบารมี ผู้หญิงแฟนของเขาเนี่ย คือไม่ยอมปล่อยตะกรุดเลย ยังไงก็จะเอากลับให้ได้ น้องเขาบอกว่าเขาฝัน ฝันโดยที่ไม่รู้ว่าหลวงปู่หมุนเนี่ยคือใครด้วยแต่เขาได้ยินเสียงในหูเขาก็เลยไปหาเปิด search ตาม YouTube ได้ยินเสียงปุ๊บรู้เลยว่าโอ้เสียงเนี่ย ที่มาเข้าฝันเขา คนที่แบบไม่เคยเห็นไม่เคยอะไรเลยก็ก็ยังสื่อถึง ถึงความศักดิ์สิทธิ์ของหลวงปู่หมุนได้
คุณผู้ชมครับและนี่เป็นอีกจุดหนึ่งที่น่าสนใจครับด้านหลังผมนี้เป็นรถของหลวงปู่สวงครับที่ใช้ในการสัญจรหรือใช้เดินทางมาที่วัดป่าหนองหล่มเช่นเดียวกันครับหลวงปู่หมุนก็ได้อาศัยรถคันนี้มากับหลวงปู่สวงครับเพื่อมาปลุกเสกวัตถุมงคลที่วัดป่าหนองหล่มนี้เช่นกันนะครับและรถคันนี้ที่คุณผู้ชมกำลังเห็นอยู่นี่แหละครับ มีคนได้โชคได้ลาภมาแล้วมากมายส่วนอีกทางด้านหนึ่งครับที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ทางด้านซ้ายมือของผมนี้นี่คือกองไฟครับเพราะเชื่อกันว่าหลวงปู่สวงนั้นท่านมีกสิณไฟนี่เป็นสัญลักษณ์ของหลวงปู่สวงครับและกองไฟแห่งนี้ครับถ้าใครได้มาบูชาหลวงปู่สวงแล้วก็ต้องมีการนำฟืนมาจุดไฟเพื่อให้ไฟไม่มีวันดับนี่คือสัญลักษณ์ของกสิณไฟหลวงปู่สวงครับ
รถกระบะหลวงปู่สวงคันเนี้ย เป็นคันที่หลวงปู่สวง ท่านใช้จริงในสมัยที่ท่านยังมีชีวิตอยู่แล้วหลวงปู่สวงกับหลวงปู่หมุนเนี่ยท่านเป็นสหธรรมิกที่สื่อ สื่อจิตถึงกันได้บางครั้งอ่ะเหมือนวันเนี้ย มีพิธีพุทธาภิเษก จะมีตอนตอนกลางวันแต่กลางคืนหลวงปู่สวงท่าน เดินทางมาจาก ศรีสะเกษ ก็มาทำพิธีเสกให้ก่อนแหละท่านสื่อถึงกันโดยตรงเพราะว่ายุคนั้น คนนิมนต์กว่าจะไปนิมนต์ก็ต้อง ขี่รถไป โทรศัพท์หาก็ยากเพราะว่าหลวงปู่สวงรู้ๆอยู่ว่าท่าน ท่านไม่ได้อยู่จำวัดท่านก็ไปอยู่ตามเถียงนาตามอะไรครับพอท่านมาถึงปุ๊บ ท่านก็ เอาพวก คนที่เอามาถวายของเหมือนญาติโยมรู้ว่าหลวงปู่สวงท่านบูชากสิณไฟนะครับ ท่านก็ถวายอะไรมาท่านเผาหมด ก็ทำให้ รถ ที่ได้มาอยู่ที่เนี่ยตัวพระอาจารย์ขวัญเมืองท่านเป็นคนที่ไป ไปขอมา ไปขอจากเจ้าของเดิมเพราะว่าอยากจะให้เอามาเป็น ไว้เป็นที่ระลึกที่วัดป่านี้ ก็พอหลังจากที่รถมาอยู่เนี่ย ก็มีคนถูกหวยรวยเบอร์นะเพราะว่าหลวงปู่สวงท่านท่านเก่งทางด้านโชคลาภ เรื่องหวยเรื่องอะไรครับ ก็ตรงหน้ารถท่านก็จะมีกองไฟ ที่จุดไว้ตลอด คือเป็นการบูชาไฟแล้วก็บูชาหลวงปู่ไปด้วยในตัว
ภายในวัดป่าหนองหล่ม ยังมีจุดที่น่าสนใจอีกมากมาย ซึ่งก็มีความศักดิ์สิทธิ์ต่างกันไป ตามความศรัทธาและความเชื่อ
เข้ามาครั้งแรกเลยคนทั่วไปก็จะมาอยากจะมากราบพระแก้วก่อน ขั้นแรกเลย ต่อไปก็ศาลเจ้าแม่ตะเคียนก็จะอยู่ทาง ด้านหลังกุฏิพระอาจารย์นะครับ อยู่ติดติดกับศาลเจ้าแม่ตะเคียน ก็มีโลงของหลวงพ่อเอีย หลายคนจะรู้จัก หลวงพ่อเอียวัดบ้านด่าน แล้วก็พอเลยไปอีกนิดนึง ก็จะไปเจอกับเศียรหลวงปู่ศีรษะหลวงปู่หมุนองค์ใหญ่ ก็ไปกราบไหว้ขอพรได้ที่นั่นเลยนะครับ ก็หลายคนเขาก็ ประสบความสำเร็จนะ แต่ถ้าถามเราเราก็บอกได้เลยว่า คนที่มีบุญวาสนาต่อกัน ก็จะได้ตามนั้นบางคนไม่มีบุญวาสนา กรรมยังบังอยู่ก็ มันก็อาจจะไม่สำเร็จก็ได้
ถึงแม้ว่าเครื่องรางของขลังของหลวงปู่หมุนนั้นจะศักดิ์สิทธิ์เพียงใด นั่นก็ขึ้นอยู่กับผู้คนที่บูชาไปครับ ก็ต้องปฏิบัติตนเป็นคนดีรักษาศีลห้า และพุทธคุณของเครื่องรางของขลังก็จะส่งผลให้กับคุณพบเจอกับสิ่งที่ดีๆตลอดไป